สวัสดีครับ พบกับครอบครัวน้องเสกสรรนะครับ วันนี้น้องเสกสรรตื่นขึ้นแล้วครับ นี่ <laughs> ตื่นขึ้นก็เริ่มซนครับ เริ่มซน เริ่มที่จะเล่นคอกแล้วนะครับ นี่ ซนมากครับ เด็กน้อย ต่อไปก็ต้อง ต้องเสริม เสริมคอกขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าน้องก็เริ่มที่จะเล่น <laughs> ซนครับ ซน เฮ้ย เฮ้ย อ้าว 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 หลบครับ เลี้ยง เลี้ยง เนี่ย มีเลี้ยงด้วย ไปแล้ว อ้าว หาอยู่ครับ หาอยู่ อยู่ไหนนะ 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 เอามาแล้ว มาแล้ว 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 นี่ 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 ซ้ายขวา ซ้ายขวาครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่นยังไง เอา เอาลองมึง ลองมึง ลองมึง เป็นยังไงนี่ ฮะ อุ้ย แม่ก็ถู ลูกก็เล่น เอา เอาแล้วทีนี้ ไม่เตะครับ จะคาบ ผมจะคาบอย่างเดียว แหม ผมเลี้ยงบอลก่อน เลี้ยงซ้ายขวา เลี้ยงไปทางไหนนั่น มาพี่ โอ้ย ไปแล้ว ทางนู้นแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวมา ให้ใหม่ครับ ให้ใหม่ ก็เริ่มซนครับ ซนตามภาษาเด็กนะครับ นี่ เมื่อคืนพ่อควานก็นอนตรงนี้ครับ นี่นอนตรงนี้น้องก็ดึง ดึง ดึงมุ้งครับ สงสัยจะปลุก ปลุกมา เอา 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 โห มีซ้ายขวาด้วย ซ้ายขวาด้วย หลบซ้ายขวา เอา แม่ก็เล่นทางนู้น ลูกก็เล่นทางนี้ เอา อืม ห้าวครับ เด็ก เด็กห้าว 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 นี่ โอ้ หลบซ้ายขวาแล้ว เนี่ย เฮ้ย โชว์เลี้ยงบอลครับ โชว์เลี้ยงบอล เนี่ย ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นมุมประจำครับ <laughs> โอ้ เลี้ยงใหญ่เลยครับ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยว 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 อยู่ใกล้แม่ก่อน ใกล้แม่ก่อน อยู่ใกล้แม่ก่อน ไปทางพุ่น เดี๋ยว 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 เอาไม่ได้ครับ เอาไม่ได้ เดี๋ยว อยาก อยาก อยากเล่นบอลครับ นี่ นี่ สวัสดีครับ <laughs> นี่ ต่อไปก็จะเป็นมุม เออ ไปมุมประจำแล้วครับ มุมประจำของน้องครับ ไปแล้ว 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 เอาจากไหน เนี่ย เลี้ยงเบิ้ง โอ้ย เอา <laughs> เออ เตะบอลได้แล้วได้ มาแล้วครับมาแล้ว เอายกล้อ ยกล้อ ต้องหลบก่อนนะครับไม่หลบต้อง ถ้าไม่หลบก็ เดี๋ยวจะชนเอานะครับ <laughs> นี่ ดูงัดงัดงัดครับงัดจะปีนข้อออกไปเที่ยวครับ จะปีนข้อออกไปเที่ยว อยากไปหาน้องม้ามั้งคุณนู่นน้องม้าอยู่ทางนู้น เอาหลบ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 มานี่มานี่มานี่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 เอาเอาญาติญาติแย่งบอลครับแย่งบอลแย่งบอลแล้วแย่งบอลแล้ว เตะแล้วเตะแล้ว เตะเตะ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเฮ้ย หาไม่เจอหาไม่เจอ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว หาหาไม่เจอแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา นู่นทางนี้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 อยู่ทางพี่ นี่ นี่ไปแล้ว เอา โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย โชว์เลี้ยงบอลหน่อยซ้ายขวาแล้วอ๋อ นี่ โอ้ย โอ้ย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 ไปเล่นน้ำตก <laughs> น้ำตกตรงนั้นครับน้ำตก มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เลี้ยงบอล นี่ เบียดแล้วเอาติดแล้วติดแล้ว นี่เดี๋ยวโชว์กัน การจับลูกครับจับลูกโอ้ยโอ้ เข้าไปอีกแล้ว เฮ้ยหาเจอแล้วหาเจอแล้วเลี้ยง นี่เลี้ยงบอลได้แล้วเลี้ยงบอลได้แล้ว นี่เดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน นี่ อุ้ยเสาโยกครับ แรงเยอะครับแรงเยอะ นี่ โชว์เลี้ยงบอลครับโชว์เลี้ยงบอลนี่ไม่ยอมห่างเลยเนี่ยผมก็เลี้ยงได้ผมก็เลี้ยงได้ อุ้ย งัดงัดงัด งัด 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 เอางัด งัดจังไดนี่เอาอืม อืม อืมอืม เอาเอา เอา ออกมาได้บ่ล่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องต้องมีผู้ช่วยครับ ถ้าไม่มีผู้ช่วยนี่ เตะบอลไม่ได้ครับ โดนโดน โดนฝนใหม่ครับฝนใหม่ <laughs> กำลังคึกครับกำลังคึกเอา ตึม โอ้ย ยัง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 โอเลี้ยงซ้ายขวาซ้ายขวาไปได้ไปได้โอ้ยโอ้ยชน โอ้ยชน ไม่เป็นไรครับนี่ผมเก่งครับผมเก่งแล้ว โอ้ยไม่ได้ เอ้ายิบเลยวะนั่น โอ้ช่วยผมหน่อยครับไปแล้ว ตอนนี้ก็ สิบสอง วันแล้วนะครับ นี่เขาก็ สิบสอง วันครับ ร่าเริงเต็มที่นะครับ เสายังเซครับ เสาต้องหลบผม <laughs> ไม่หลบคือชนนะครับ ไม่หลบคือชน ถู ถู คันครับ คัน โอ้ย แม่ก็เล่นคอกอยู่ทางนู้น ลูกก็มาเล่นคอกอยู่ทางนี้ เอ้า ก็ต้อง ต้องเสริม เสริมคอกขึ้นไปอีกนะครับ ชั้นหนึ่ง ถ้า สามชั้นนี้ก็น้องก็คงจะปีนออกไปได้นะครับ นี่ <laughs> ห้าวมากครับ เด็ก เด็ก สิบสอง วันครับ เด็ก สิบสอง วันห้าวมากเลย อืม จังใดนี่ ฮะ เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น กินน้ำบ่ เดี๋ยว กินน้ำก่อนครับ เดี๋ยว อืม ก็พอผม กินน้ำก่อนครับ กินน้ำก่อน เอา <laughs> กินน้ำก่อนครับ เป็นไง ยัง นี่ อาบน้ำก่อนครับ อาบน้ำแป๊บนึงครับ ให้สดชื่นครับ ให้สดชื่น โอ้ย เยี่ยวแล้วครับ <laughs> แม่ทานก่อนลูก เดี๋ยวผมขอ ขอ ขอเยี่ยวก่อนแป๊บนึงครับ <laughs> ก็ เยี่ยวก่อนครับ ตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเติมพลังครับ เติมพลัง โอ้ ขอน้ำผมหน่อยครับ แม่ <laughs> แม่ทานอยู่ครับ แม่ทานอยู่ โอ้ มือหน่อยๆนี่ก็อยากจับ อยาก อยากจะจับน้ำครับ อยากจะจับเล่นครับ มาแล้ว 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 เอา กินน้ำก่อน กินน้ำ กินน้ำ เอา กิน ครับ อ้าว กินน้ำก่อนครับ ผมกินน้ำก่อน <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยอยากอาบน้ำครับ นี่ อาบแล้วสดชื่นครับ อาบแล้วห้าวครับ ห้าว เด็กน้อย เด็กน้อยอยากอาบน้ำครับ นี่ โอ้ย เล่นน้ำใหญ่เลยครับทีนี้ นี่ โอ้ย เดี๋ยวผมขอหน่อย มาแล้ว มาแล้ว เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เด็กอะไรจะแข็งแรงขนาดนี้ ฮะ ฮะ โอ้ย <laughs> โชว์ท่ายากให้ด้วยครับ โชว์ท่ายากอีกแล้ว ก็อาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาบแค่นี้ก็พอครับ เดี๋ยวที่นอนแฉะครับ เดี๋ยวที่นอนแฉะ <laughs> โอ้ย เด็กน้อยโดนน้ำหน่อยก็คึกเป็นพิเศษครับ นี่คึกเป็นพิเศษเลยครับ ฮะ เป็นยังไงนี่ ถึงน้ำแล้ว ห้าวครับ ห้าว ตอนนี้ห้าว คันโอ้สงสัยคัน อยากเล่นครับนี่ไม่ใช่อะไรนะครับอยากเล่น อยากเล่นกับพ่อควาน ไปแล้วครับนี่ผมไปใต้ท้องแม่ก่อนครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแม่ๆฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับ น้องเสกสรรด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ